ยายหู ยายหู มาเบิ่งอันนี้ ออกแล้ว ออกแล้ว ไปเบิ่ง
โต๊ะโต๊ะโต๊ะ
สองดอก อ่ะ เบิ่ง
อย่าปากกู แต่ว่าเขาสิเฮ็ดจังไดอย่าปาก ลักเก็บเห็ดก่อน
บ่เก็บเด้
ลักเก็บเห็ดที่ดวงกันนะ
บ่ นี่เด้ดอกหนึ่ง
ซุ่มปลูกปีนี้บ่
บ่
ปลูกตั้งแต่ปีนั้น
สามปี
แต่ปีนั้นบ่
เออ
จะปลูกใส่แน่
เด้กระสุดนี่
ออกบ่ล่ะ
บ่มีแต่อันนี้แหละ กำลังออก
มันหินจ้า
ฮะ
มองนี่มันหินจ้า
กำลังออกแต่นี่แหละ
อืม
<laughs> ดีใจขนาดเลย <laughs> มาเห็นแล้วโอ้ย
ฮะ
ตื่นเต้นว่าแม่นถือลอตเตอรี่
บ่
<laughs>